อ่ะโอเค ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NIINJA Channel ตอนนี้มีกิจกรรม กดไลค์ กด sub คอมเมนต์ แจกของรางวัลกัน อ่ะ ตอนนี้ผู้ติดตามช่องผม 900 คน ไม่ถึงพันสักที หลายเดือนละ <laughs> ก็เลยมีกิจกรรมแจก แล้วกัน ถ้าครบ 1,000 คนติดตาม 1,000 Subscriber ก็จะแจกหวอ Interpolis Polis 2 บวก 7 1 รางวัล แล้วก็ล้อ Mac Y Twitter Big Bone อีก 1 รางวัลบวก 5 ล้อนี้เดี๋ยวค่อยดูราคากัน แล้วก็รางวัลปลอบใจเป็นลาย Angel of the City อันนี้ในช็อปจะขายอยู่ 200,000 200,000 กลางๆ แต่ในตลาดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูราคากัน <laughs> ก็ไม่บอกราคาไปทีเดียวหรอกอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูราคากันว่าของที่จะแจกเนี่ยมีมูลค่าที่เท่าไหร่ รับรองว่าราคาก็นิดๆหน่อยๆ ไม่แพงมากนะก็อ่ะโอเค เราไปดูบวก7นี่บวก7มีไหมบวก7ไม่มี ราคาบวก5ก็อยู่ประมาณ1.3 ล้านบวก6ก็จะอยู่สัก3 ล้าน บวก7ก็น่าอยู่จะประมาณ5 ล้าน 5M 5M ก็ตีไปประมาณ100 บาทก็หวอ100 บาทหวอ 5M ล้อ Mac Y Twitter Mac Y Twitter Mac Y Twitter Big Bone บวก5โอ้โหอ๋อบวก5จะอยู่ประมาณสักล้านหนึ่งอะล้านสองล้านสามอะประมาณนั้น ก็ประมาณ20 บาท20-30 บาทอาจจะฟังเป็นราคาบาทมันจะดูเหมือนน้อยไงโอเค รางวัลเป็นลายก็อยู่ประมาณเนี่ยราคามันเหวี่ยง เอาราคาจริงอ่ะในช็อปมันแค่200,000นิดๆอ่ะลายนี้ก็ตีเป็นราคา500,000โอเค ก็จะแจกประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าทำไมราคามันถึงเหวี่ยง เพราะบางคนอ่ะเดี๋ยวนอกเรื่องก่อนถ้าเราจะซื้อของนะ ซื้อลายซื้ออะไรเงี้ย เราเข้ามานี่เลย Accessory Shop ตัวนี้นะ ตัวที่เมาส์คลิก Accessory Shop แล้วกดมาที่กลับสู่ Shop สำหรับบางคนยังไม่รู้นะเราก็เข้ามาดูว่าตรงนี้มีราคาไหน ราคาเลนไหมไม่มีอ่ะล้อมีไหมเป็นราคาเงินเลน เรามาดูซิว่ามีไหมโหล้อโคตรเยอะเลย ถ้าเราไปเจอล้อแบบพวกเนี้ยข้างนอกราคาสัก10-20 ล้านเนี่ย เรามาดูในนี้ก่อนเผื่อในนี้มีโอเค เราเจอราคาเลนละเนี่ยล้อจีน500,000ล้อไม้180,000ล้อพวกเนี้ยราคาหลักหมื่นหลักแสนอะไรอย่างงี้บางคนก็เนียนๆลักไก่เอาไว้ขายข้างนอกขายตลาดก็ล้อนี้ก็ไปขาย300,000เอาราคาเอากำไรนู่นนี่นั่นต่างๆอ่ะเดี๋ยวไปดูที่ลายดีกว่าลายเลื่อนลงมาข้างล่างเลย ลายอ่ะ เปิดมาเจอเลยลาย รีวิวลายซะละกู อ๋อ โอเคลายนี้ ทิ้งไปก่อน ถ้าเกิดเราจะซื้อแบบเราไม่รู้ว่าข้างนอกลายมันจะสวยไหมเราก็ดูชื่อมาก่อนก็ได้ ดูชื่อมาแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ใส่ปึ้ง นี่สวยไหมสวยไหมอะไรอย่างนี้ถ้าเราไม่เติม cash ซื้อเราก็มาดูตรงเนี้ยว่าลายแบบนี้มัน ใส่แล้วจะเข้ากับรถเราไหมแล้วเราค่อยกดเติม cash ซื้อหรือไม่ก็เอาเงิน M ไปซื้อข้างนอกได้เหมือนว่าถ้าเกิด เราซื้อข้างนอกแต่เราไม่เคยลองลายเงี้ย มันก็จะไม่รู้ว่ารถเราลายจะเป็นแบบไหน โอเคเนี่ยเราก็ลองใส่ไปใส่ไป จากที่ดูมาก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ประมาณเอวแล้วกันไม่เท่าไหร่ <laughs> คนละเท่าไหร่กันแล้วโอเค ไปดูลายพวกนี้ นี่ ราคาเงินเลนลายที่มีก็นี่ประมาณแบบนี้ <laughs> เป๋เป๋เป๋โอเค นี่ ก็ไม่สวยเท่าไหร่ เป็นลายฟรีพูดง่ายลายฟรีนี่ลายไฟ นี่ก็ได้นี่ Angel of RAYCITY ลายนี้ 240,000 แต่ในตลาดขาย 500,000 เห็นปะ บางคนคือแบบบางคนไม่รู้ว่าตรงนี้มีไง นี่โอ้โหเป็นตารางหมักฮอตเลย โอ้โห นี่จาเมกานี่ก็สวยนะเนี่ยใส่อันนี้ด้วยอันนึงใส่อันนี้อีกอันนึงโอ้โหเป็นรถสัญชาติเลย 700,000 อ่ะโอเค นอกเรื่องเยอะเกินไปละ อีกอย่างหนึ่ง Tuning Shop พวกเกียร์พวกอะไรพวกเนี้ย จะดูไงวะ นี่อ่ะเนี่ยมันจะมีอันนี้เกียร์เลเวล3ใช่ไหม อันนี้มันมากับรถอยู่แล้วแต่บางคนก็อาจจะซื้อ เกียร์อยู่ไหนวะ นี่ ซีดาน4 speed 50,000 เอาไปขายราคาสูงกว่าเดี๋ยวเราเอาดู4อันนี้4เกียร์4นะ 50,000เกียร์5อยู่ไหนวะ อ๋อมี4เกียร์นี่วะ เราลองมาดูราคาตลาดกันอ้าวกูกลายเป็นราคาแฉเฉยเลยเฮ้ย เป็นรายการแฉซะละ ซีดาน4 speed นี่เมื่อกี้ 50,000ไม่ใช่ นี่ซีดาน4 speed 50,000เอามาขาย 130,000 เห็นปะราคามันเหวี่ยงเลยราคาดีดเลย แล้วก็มี Exotic 7 speed นี่ราคาแค่ 200,000 หรือ 150,000 เนี่ยแหละจะไม่ผิดเอามาขาย 290,000 อันนี้ก็คือขึ้นอยู่ความพอใจของลูกค้าซื้อ มันก็ไปโทษเขาไม่ได้โทษเราก็ไม่ได้ อยู่ที่เราจะซื้อ อ่ะโอเคก็จะมาแจกกัน3รายการนี้แล้วกัน อันนี้ไม่เกี่ยว อ่ะ ก็ กติกาก็คือกดไลค์คลิปกด sub แล้วก็คอมเมนต์ชื่อคนขับแล้วก็บอกเหตุผล ว่า ไม่ต้องบอกเหตุผลดีกว่า แค่คอมเมนต์ชื่อคนขับ กับกดไลค์กด sub ก็พอ อ่ะ โอเค แล้วผู้โชคดีผมก็จะส่งให้ในวันที่ยอด subscribe ถึง 1,000 ก็น่าจะ 3-4 วันนี่แหละมั้ง เดี๋ยวจะยิง ad ด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวลองใส่ให้ดูว่ามันจะเป็นแบบไหน อย่างรถมันไม่เท่ด้วยแหละ มันก็เลยใส่ออกมาดูไม่ค่อยหล่อ แต่ถ้าเกิดไปใส่พวกรถสวยๆมันก็จะดีอยู่นะ แต่ล้อสวย เสียดายราคาไม่ค่อยแรง อ่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันอีกทีตอน 1,000 Subscribe แล้วกันสำหรับของ 3 ชิ้นนี้ ไปละ อย่าลืมกดไลค์ กด sub คอมเมนต์ด้วยแล้วกัน ไปละ เจอกันครับ อ่ะ โอเค อยู่กับช่วงแจกเงินนะครับ เนื่องจากคลิปนี้ อัพไปเมื่อวาน ผมได้บอกว่าผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่ต้องการให้โอนให้ 100,000 เลน สามารถคอมเมนต์ได้ ตอนนี้ก็มี 10 คอมเมนต์ ก็มีคนที่คอมเมนต์มาเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 8 คนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการส่งเงินให้กันเลย 8 คน โอเค 100,000 โอเค กล่องรับข้อความของผู้รับเต็ม เอ้า อ่ะ เดี๋ยวผมค่อยส่งให้เขาไปคนต่อไปก่อนเลยดีกว่า มาร์ค เอาโอเค คนแรกเราส่งไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปคุณเต็มถัง 100,000 ไป จาก YouTube ครับ 100,000 ไป โอ้ กูโอ๊ตใช่ปะอ่านว่ากูโอ๊ตโอเค 100,000 โอเค QUSS ครับ 100,000 กล่องผู้รับเต็ม อ่ะ ตอนนี้มี2คนแล้วกล่องผู้รับเต็ม ต่อไปคุณ Los Angeles จาก YouTube ครับ 100,000 โอเค เรียบร้อยส่วนใคร อยากได้หรือว่าอยากหาค่าน้ำมันหรือว่าอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ละกัน โอเค คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ละกันเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ